One two three let's go <laughs> อย่างชอบเลยว่ะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ดีครับ สวัสดีครับผมดีครับ ตีบอสหมกอะไร ตีมอสหมกช่วยกันให้น็อต ตีหมึกใช่ไหมโอเค เดี๋ยวจะมาตีเหมือนกัน ดีครับ สวัสดีอสูรเงาด้วยนะครับ ดี สวัสดีครับ มาแล้ว สวัสดีศักดาด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาใหม่ครับ โอเคโรไม่ใหม่แล้วเราอะฮะ เสียงเพลงดังไปบอกได้ เสียงเพลงเบาไปเปิดได้นะฮะทุกคน เปิดหน้าจอก่อนเลยละกันไปตีบอสกันก่อนทุกคน ก่อนที่เวลาจะหมดนะ ตีบอสแป๊บ ตีบอสแป๊บ อ่า ตีบอสกัน ตีบอสก่อน มา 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 ใครตีบอสเข้ามา ใครตีบอสเข้ามาลูก มาตีบอสเข้ามาลูก ใครตีบอสเข้ามา เข้ามา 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 ไปละบ่ายให้ใจเย็นสิโซ <laughs> อะไรวะ เดียพี่ฮุกฮุก <laughs> สวัสดีครับ ดีครับพี่ สวัสดีครับ เบอร์พี่แรปไปดีกว่า หยอกหยอกใจเย็นสิน้องบูม น้องบูมก็รีบร้อนนะ น้องบูมก็รีบร้อนนะ ดีครับพี่ สวัสดีมังกรดำด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันนะฮะ มาตีบอสกันก่อนเพื่อนๆ ลูกกิว ลูกกิว ทำไมลูกกิวอู้ล่ะ ลูกกิวมีคนอู้ปะเนี่ย ตีบอสก่อน ตีบอสก่อน มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาเร็ว มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ ไป ไปบอกก่อน เดี๋ยวไปบอกคนในกิวแป๊บนึงนะ ว่าต้องตี เดี๋ยวเดี๋ยวลืมตีนะฮะ บอกก่อน เดี๋ยวบอกแป๊บนึงนะ แป๊บนึง ขอทักคนในกิวไปก่อนว่ามาตีบอสกิวกันก่อน เดี๋ยวนึง เดี๋ยวรอ เดี๋ยวท้าไปบอกคนในกิวแป๊บนึงนะครับทุกคน ไม่เข้าใจมันจะขึ้นแจ้งเตือนทำไมวะทุกคน ไม่เข้าใจวะ แจ้งเตือนทำหาอะไรเนี่ย ไม่ให้ของอะไรเลย ดูดิ มันแจ้งทำไมวะ งงงเกม เอาหายไปแล้ว พูดปั๊บแล้วหายไปเลยนะ แป๊บนึงนะ บอก บอกก่อน ตีหมึก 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 ไอ้หนุ่มตีหมึก อย่าลืมตีหมึก แป๊บนึงสิ แป๊บนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมอ่านแชทนะครับ รอผมแป๊บนึงเด้อไอ A U T O อ่าฮะ ขอมาขอมา สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ได้ซิมนะโยชิอนาคตที่ยังพี่ได้แล้วครับผม หาทองจากไหนครับ หมดไวมาก ธรรมดาครับเกมนี้ทองหมดไวมากครับผม หมดไวไวจะบ้าตายรายวันทุกคน แป๊บนึงนะ โอเคบอโอเค กดเลยเพื่อน กดกดเลย กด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  ผมควรรู้สึกไงดีพี่รีเฮซีวิสาสี่รอบได้บีเฟกอร์สี่รอบ โอ้โห ดวงดีจะตายบีเฟกอร์นี่ของจริงนะ คิวเต็มแล้วครับผม ตอนนี้ family เต็มแล้วครับผม เต็มตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผม พี่โกหกผมว่าไม่ได้อยู่ในดิส ใครบอกฟะ ฉันเพิ่งจะเข้าไปเมื่อวานเองนะ น้องเปรียของเรา พี่ครับสนุกไหมครับ จะโดดมาเล่นอยู่ สนุกนะ ผมว่าผมชอบ gameplay เขามากๆเลยครับ ชอบ gameplay ชิเชอร์ <laughs> น้องเบียร์น้องเบียร์ดีครับพี่สวัสดีครับ ผมแคปโปรไฟล์บิดไปให้ในคนในกิลดูมีแต่คนอึ้งว่า วี ซี โอ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว คนเราคนเรา มาแล้วครับ สวัสดีมา โอเคเลยบอส บอสพาไปตี <laughs> พี่รับพลังลบเท่าไหร่ อันนี้คือกิลผมไม่รับพลังอะไรเลยครับผม ไม่นับกิลไม่นับ ไม่นับเติม ไม่นับเวล ไม่นับพลัง แต่ขยันพอแต่ตอนนี้เต็มแล้วนะครับ ดีครับ คุณมิ้นนะครับผม สวัสดีคุณมิ้นด้วย พายุทอร์นาโด อย่าลืมตีบอสปลาหมึกกันนะทุกคนนะ บอสปลาหมึกนี่ได้ของดีมากๆครับผม อย่าลืมตีกันเด้อ ตีไปดิ ตีไปดิ ฟาด ฟาดมาดิ ฟาดมันลูก ฟาดมัน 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 ตีให้ตีเบาเกิน เดี๋ยวผมเล่นเอง ผมเล่น ขอเล่นมือทุกคน ขอเล่นมือด้วยดีครับ สวัสดีบาร์ตี้ เก็บไว้ที่หนึ่งได้ไหม ตอนนี้เต็มแล้วครับผม ตอนนี้เต็มเรียบร้อยแล้วครับ ตีมันลูก เคี่ยนมันลูก เคี่ยนมาดิ ฟัน ฟัน เพอร์โด ฟัน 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 ตีปลาหมึกอย่างเดียว ไม่สนใจครั้งนั้น อันติไปเลย โอ้โห อันติไม่ทันจบเกมก่อน จะบ้าตายรายวัน ฮู้ ขี้เกียจตี <laughs> ไปตีก่อนน้องคิม ไปตีน้องตีเลย ที่วันนี้ผมได้เบลแล้วแต่เป็นเซิร์ฟสิบอะครับ ทำอะไรอะครับเนี่ย <laughs> ก็ดีนะเล่นเซิร์ฟสิบก็ได้ ไกลหยินเซิร์ฟไหนครับ เซิร์ฟหนึ่งครับผม พี่เรืองไกร พี่ไกรคือเทพนภารู้แล้วครับผม รู้แล้วนะ refund แล้วโดนแบนไหมน่าจะโดนครับผม ทุกเกมแหละ ถ้าเกมออนไลน์ส่วนมากที่เป็นค่ายใหญ่ๆเลยนะ จะโดนตลอดครับ ประมาณนั้น ถามจริงๆเถอะ ถามจริงๆเถอะ ถามจริงๆเถอะกล่องมาจากไหนเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย คือมันต้องตีแค่รอบเดียวใช่ไหมโอเค รอบเดียว คือตีอะเราได้ค่าปั้นเลยนะเว้ย บอกไว้ก่อน ใครไม่ตีนี่พลาดนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนนะจ๊ะ ใครไม่ตีพลาดนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนนะแกใครไม่ตีพลาดนะ พี่รอภาคแต่เป็นเสียงตัวเองหน่อยครับ พี่รอภาคเหรอ รอภาคเหรอ มัน มันพูดได้เลยไหม ผมพูดได้เลยไหม เดี๋ยวผมลองพูดดิ มัน มันจะพูดได้เลยไหม ผมพิมพ์ไปกดในมือถือในคอมไม่ได้วะ ไม่เข้าใจ อ่า เข้าที่ไหนอะ บ้านเหรอ บ้านไหม อ๋อ นี่ไงบันทึกเสียง เนี่ยผม เอ้า ทำไมมันไม่มีอ่ะ ตอนแรกผมก็เสกเสียงตัวเองไปแล้วนะ พายุสลาตัน ขึ้นไหม ได้ไหม เอ้า ไม่เห็นขึ้นมาเลยทุกคน เราไม่ได้ยินอ่ะ ทำไมผมไม่ได้ยินวะ เดี๋ยวเราไปทำใส่มือถือ ตอนแรกผมใส่มือถือไปแล้วทุกคน แต่มันหายไปไหนไม่รู้อะ น่า น่าจะมันแยกกันเหรอ ผมไม่เข้าใจ มันไม่ขึ้นวะ งง พายุสลาตาน <laughs> กูจะบ้าตายแม่งไม่ขึ้นให้ผมอีก อะไรวะ อะไรครับเนี่ย จะบ้าตาย อ๋อลืมเปิดเสียงไอ้สัตว์ กูว่าแล้วไง <laughs> ไหนวะ พายุสลาตาน เออ ได้ยินละ <laughs> พี่มิ้นมีแต่ไอเทนน่าเบื่อ <laughs> เออ แล้วขอแป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวมานะฮะ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวฟังเพลงรอผมไปก่อน ทำธุระแป๊บนึงนะทุกคนนะ